5, 4, 3, 2, 1.
วันนี้อยู่กับผมม่อนพาลุยนะครับวันนี้ก็จะพามาปลูก นี่เลยครับ เป็นเมล็ดกล้วยตานีด่างนะครับ ผมสั่งมา8เมล็ดนะครับในราคา เมล็ดละ10 บาทเพราะว่ามันเป็นโปรของเขาว่าอย่างนั้นนะครับ สั่งมาวันที่10 เดือน 10ก็เลยว่าเป็นโปรก็เลยเมล็ดละ10 บาทครับเป็นเมล็ดกล้วยตานีด่างนี่ครับเดี๋ยว มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น เมล็ดของกล้วยตานีด่าง นี่ครับเดี๋ยวเอาใส่ทิชชู่ให้ดู ก็แบบนี้ก็จะ สุกคาเครือนะเพราะมันเป็นเมล็ดสีดำนะครับนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สีดำนะครับ เราจะใช้วิธี ไม่ตัดหัวออกนะครับไม่ตัดตรงนี้ออก มาลองดูกันว่ามันจะเกิดเร็วไหมนะครับ ไม่ตัดหัวตรงนี้ออก นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับจะมี ทิชชู่นะครับแล้วก็ น้ำเปล่านะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราต้องนะครับแช่น้ำไว้1 คืนนะครับ เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปในตัวเมล็ด นะครับนี่ครับ ผมจะใช้ทิชชู่นะครับแช่ไว้ไม่ต้อง เอาก้อนหินถ่วงนะครับ เอาแค่ทิชชู่ก็พอ เราจะห่อสัก2 อันนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ แล้วเราก็ห่อนะครับ สั่งมาทดลอง8เมล็ดนะครับ นี่ครับ เราก็ห่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาจุ่มลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เมล็ดก็จะไม่ลอยนะครับ เราจะแช่ไว้1 คืนนะครับน้ำที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ แช่ไว้1 คืนนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เมล็ดกล้วยของเราก็แช่ได้ ไว้24 ชั่วโมงแล้วนะครับหรือว่า1 วันนะครับแล้วก็จะนำมาใส่ กระถางเพาะปลูกนะครับนี่ครับ เราใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับแช่ไว้ ไม่ใช่ครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วนะครับ แล้วก็จะนำ นี่ครับไปเพาะลงในนี้เลยครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเอาเมล็ดออกมาจากน้ำเลยนะครับ พยายามอย่าใช้มือนะครับ เพราะว่าจะทำให้เมล็ดอาจเกิดเชื้อราได้ หรือว่ามือก็ต้องล้างแอลกอฮอล์นะครับ เราจะวางใส่ถุงไว้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะฉีกออกก่อนนะครับ นี่ครับแช่น้ำไว้1 คืนนะครับ นี่ จากนั้นนะให้เรา ทำเป็นรูนะครับ เจาะรูนะครับ ไม่ต้องเจาะรูก็ได้ครับ ทำเป็นหลุมนะครับ เราจะเอาด้านนี้นะครับใส่ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ไม่โฟกัส เอาด้านหัวของมันนะครับใส่เข้าไป นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ เรียงเป็นแถวสวยๆเลยนะครับ เอาด้านตามันขึ้นนะครับหรือว่าด้านหัว นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ โรยขุยมะพร้าวบางๆนะครับ โรยบางๆนะครับ ให้มันปกปิดด้วยนะครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ นี่ครับโรยขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่ก็ต้องแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน จากนั้นนะครับ ให้ฉีดฟ็อกซี่นะครับ บางๆนะครับ เอาให้ชุ่มชื้นนะครับไม่แฉะนะครับ นี่นะครับ ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวฉีดอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เราจะอบไว้ในถุงนะครับ ถุงที่เราเตรียมมาโอ้หนาวนะครับ เราจะทำการอบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ อบไว้ในถุงนะครับ เอาไว้เพื่อให้มัน รากเดินดีนะครับ นี่นะครับ ครับนี่แหละก็คือวิธีการ เพาะเมล็ดของกล้วยตานีด่างก็มารอลุ้นกันครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ผ่านไป7วันว่ามันงอกขึ้นหรือไม่ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ